สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำกัน วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เดือนมีนาคมนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ Time Frame Daily นะ Channel ราคา Daily วันนี้นะคะ เซตกรอบราคา Daily ด้านบนแล้วนะคะ ที่ สองหนึ่งเก้าห้าจุดศูนย์สาม นะคะ ด้านล่างอยู่ที่ สองหนึ่งสี่หกจุดหนึ่งเก้า อันนี้เป็น Area of Conversion เดิมนะครับ ก็วันนี้มาลุ้นกันว่าจะปิดตรงนี้เป็นกรอบล่างของ Daily หรือเปล่า ดูแรงซื้อแรงขายวันนี้นะคะ ก็แรงขายตั้งเขามาเล็กๆ แรงซื้อพักตัวค่อนข้างแรงนะคะ ก็จะเห็นทิ้งไส้ยาวมาทีเดียวหลังจากข่าว เอฟ โอ เอ็ม ซี ออกเนี่ย โอ้โห ลงมา เกือบถึงที่เดิมที่มันขึ้นก่อนข่าวแล้วนะจ๊ะทุกคน ขึ้นวันเดียว หก หกพัน จุดปะ ลงวันเดียวก็ ห้าพัน กว่าจุด ก็นะ ขึ้นเท่ากับลงหรือเปล่านะ ก็ประมาณนั้นนะคะ ขึ้นไปทำ all time high แล้วก็ลงมาที่เดิมนั่นเองนะคะ วันนี้มาลุ้นกันนะคะว่าจะลงมา test กรอบล่างนี้ซ้ำอีกรอบหรือเปล่านะคะ สองหนึ่งสี่หกจุดหนึ่งเก้า นะ ไปดู time frame ย่อย สี่ ชั่วโมง time frame ย่อย สี่ ชั่วโมงนะคะ วันนี้เซตกรอบนะคะ อยู่ระหว่างราคา สองสองหนึ่งหนึ่งจุดหกสาม กับ สองหนึ่งหกหก นะครับ all time high ล่าสุดของเราเป็นเลขสวยมากเลยทุกคนนะครับ เลขสองสี่ตัวเลยทีเดียวนะคะ โอ้โห channel ของ สี่ ชั่วโมงตอนนี้ก็กว้างอยู่ทีเดียว และเพิ่งจะทดสอบ สองหนึ่งหกหก ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็มาติดตามกันว่าวันนี้จะหลุดไหมนะคะ เพราะว่าเป็นระดับ Daily Low แล้ว ถ้าหลุดระดับนี้อีกรอบหนึ่งก็ลงมาที่เดิมนะครับ ที่ติดอยู่ก่อนหน้านี้ที่บริเวณ สองหนึ่งสี่ห้าจุดเก้าแปด นะ แต่ทุกคนเห็นอะไรเอ่ย เห็นการทดสอบ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ บริเวณนี้แสดงว่าเป็นแนวรับสำคัญนะ และจริงๆเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าที่ สี่ ชั่วโมงเนี่ยเขาขึ้น เฮ้ย เขาเทลงมาเนี่ยมีโอกาสกลับเทรนหรือเปล่า ลองดูสิ อยู่ระดับไหนของ Fibonacci กัน โอกาสกลับเทรนย่อยนะครับ ตอนนี้ทะลุ Fibonacci ยี่สิบสามจุดหก พอดีนะทุกคน เพราะฉะนั้นน่ะ หมายความว่าถ้าสมมติว่าแรงขายไม่มาต่อ มันจะ rebound ขึ้นก่อนเล็กน้อยนะ เพราะว่ามันมาชน Fibonacci ตรงนี้พอดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นให้ดูแรงขายก่อน เพราะว่าตอนนี้ก็ สี่ ชั่วโมงก็มาค่อนข้างเยอะนะคะ เมื่อแท่งก่อนหน้าหรือว่าแท่งก่อนๆหน้า แต่ณปัจจุบันคือแค่พักตัวนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นด่านวัดใจวันนี้สำคัญก็คือ สองหนึ่งหกหก นะครับ ด้านล่าง แต่ว่าถ้ามันไม่ผ่านมันก็จะวิ่งขึ้นมา test ด้านบนนี้อีกรอบหนึ่งได้นะคะ ที่ สองหนึ่งเก้าสี่ เนาะ เพราะว่าตัวนี้เป็นระดับแข็งแรงของระดับ daily นะ ประมาณนั้นนะ เหมือนกับว่าถ้าลงมาทดสอบเอ่อระดับฟิโบนัชชีสำคัญ rebound ขึ้น แล้วก็จะมีลุ้นว่าถ้าไปไม่เกินบริเวณนี้นะครับ สองอันนะ สองหนึ่งเก้าห้า กับ สองสองหนึ่งหนึ่ง มีโอกาสที่จะกลับเทรนชั่วคราวใน time frame ย่อย แต่อันนี้เป็นเรื่องอนาคต โอเค เพราะฉะนั้นวันนี้ลุ้นตรงนี้ก่อนนะครับ ดูก่อนนะคะว่าแท่งนี้จะสามารถทะลุผ่านได้หรือเปล่า หรือว่าถ้าใน time frame ย่อยอย่าง เอ็ม สิบห้า rebound ขึ้นเนี่ย ระดับหนึ่งแล้วเนี่ย ถ้ามันไม่ผ่าน resistance สำคัญมันจะตบลงมาใหม่ประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นไปดู เอ็ม สิบห้า หน่อย เนี่ย เอ็ม สิบห้า นะครับ เมื่อวานก็ลงแรงอยู่นะคะ ช่วง ช่วงตลาดนิวยอร์กเทขายทำกำไรลงมา สามพัน กว่าจุดเลยทีเดียว สามพัน เกือบ สี่พัน จุดเนาะ วิ่งโหด วิ่งโหด ก็กำไรเยอะแล้วก็เทขายสักหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ แต่เราจะเห็นว่าระดับนี้เป็นระดับแบบว่า daily low แล้วอะ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้ามันทดสอบ support ตรงนี้ แล้วมัน rebound ขึ้นอีกรอบนะคะ อย่าไปเกินตรงนี้นะ สองหนึ่งเก้าห้า นะ ถึงจะตบลงไปซ้ำ มีโอกาสตบลงไปซ้ำที่ สองหนึ่งหกหก กับ สองหนึ่งสี่หก หรือว่า สองหนึ่งสี่ห้า ได้ใหม่ โอเค เห็น key แล้วนะ แต่บอกไว้ก่อนนะว่า สี่ ชั่วโมงเองก็เป็นขาขึ้นที่แข็งแรง เป็นขาขึ้นที่แข็งแรงทุก time frame เลยนะครับ แต่มีโอกาสกลับเทรนย่อยๆได้ก่อนที่ เอ็ม สิบห้า เฉยๆนะครับ แต่ว่ามันก็มีจังหวะอยู่เพราะมันเทลงมาเนี่ย มันทะลุ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ทะลุ แอล เอ็ม เอ สองร้อย มันแบบพยายาม rebound ขึ้นนะ เพราะฉะนั้นจุดที่มัน rebound ขึ้นแล้วมันไม่ควรผ่านก็คือบริเวณนี้นะครับ สองหนึ่งเก้าห้า หรือว่าอ่ะให้สุดๆก็อย่าเกินตรงนี้ สองสองหนึ่งหนึ่ง นะคะ มันถึงจะตบกลับลงไปได้ แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันพยายามปีนขึ้นบริเวณนี้แล้วก็ตรงนี้อีกนี่แบบว่าโอ้ยชิงจะทำ all time high ใหม่ ประมาณนี้นะคะ โอกาสกลับเทรนของคุณก็จะหมดนั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็วันนี้วันศุกร์นะทุกคน เพราะฉะนั้นก็เอ่อให้ระมัดระวังเหมือนกันนะว่าจะมีการเทขายทำกำไรอยู่ทีเดียวนะครับ โอเค อย่าลืมติดตามข่าวสารในตารางดูด้วยนะว่าเย็นนี้มีอะไรกระทบหรือเปล่านั่นเอง แต่โครงสร้างทางเทคนิคแล้วคือถ้าไม่ผ่านจุดๆนี้ระวัง rebound แต่ถ้าผ่านได้ก็จะลงมาเลเวลถัดมานะครับ เพราะฉะนั้นเช็ค support สำคัญข้างล่างด้วยดีกว่า ถัดจาก สองหนึ่งสี่หกจุดหนึ่งเก้า นะคะ เลเวลถัดมาก็คือสุดระยะสวิงเลยไหม ก่อนถึงสุดระยะสวิงก็มีแนวรับสำคัญตรงนี้นะคะ สองหนึ่งสองสองจุดหนึ่งห้า แล้วก็สุดระยะสวิงรายวันวันนี้อยู่ที่ สองหนึ่งหนึ่งศูนย์ โอเค อ่ะ ทีนี้มาดูด้านบนว่าสุดระยะสวิงรายวันเป็นเท่าไหร่ หมายความว่าถ้าปีน เก้าสิบห้า ได้อีกเนี่ย แล้วก็แบบจ่อจะทำ all time high ใหม่อีกเนี่ย มันจะไปไหนได้อีกนั่นเอง อ้าว ไปไกลเหลือเกิน น่าจะเยอะอยู่นะเนี่ย มองแทบไม่เห็นแล้วอะสุดระยะสวิงข้างบนอะเขาวัดให้ถึง สองสองเจ็ดสี่ เลยนะทุกคน หรือว่าอาจจะไปไกลกว่านั้นอีกด้วยนะ แต่เช็คทีละเลเวลก่อนเถอะนะครับ สองหนึ่งเก้าห้า สอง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  แล้วก็ สองสองเจ็ดสี่ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือด้านบน เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ให้ดูจุดวัดใจเหมือนที่เราอธิบายไปแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย